นะครับ ก็ฮัลโหล ฮัลโหล วันนี้ก็มาอยู่กับรายการแกงแบงเด็ก ใช่ไหมครับ พอไม่เยอะแล้วสวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาอยู่ในเกม Knight Story ในภาคที่3ค่ะภาคที่3ไป11ถึง15 Let's go. อันนี้ไม่ one hit kill แน่นอน ตบแม่งเลย ตบมัน ตบมันอีก ตบให้แรงกว่าเดิม ตบมัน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  ตบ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  ตบมันตบมัน ตบมันให้แรงกว่าเดิม อย่าตบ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  ตบมันตบมัน Healing ตบมัน ตบมัน อย่าไปตายไซเวน ตบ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  ตบหน้ามันตบหน้ามัน ตบหน้ามัน ตบหน้ามันตบหน้ามัน โยฮูฮูไปตายซะ แล้วมันไม่ตีอ่ะ ไอ้หลอกเรา รับ damage นั้นๆเลยละกัน เอีย อูยุงกัด Healing ตบ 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 ตบแบบไม่ปราณีโฮโห ไม่มีการปราณีสำหรับเจ้ายักษ์ที่เป็นอมตะ ในเมื่อแกเป็นอมตะนายก็จะโดนแกงแบง แกงแบง แกงแบง แกงแบงเจ้ายักษ์โย Healing ฮิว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  ฮ่าฮ่าฮ่า มันไม่จบง่ายๆหรอกเจ้ายักษ์เวรฉันได้คำนวณไว้หมดแล้วโอ้โห มาเจอกันหน่อย แกไม่ได้แพ้ฉันหรอกเจ้ายักษ์เวร เหมือนว่า เอาเป็นคลิปไฮไลท์คลิปสู้กับเจ้ายักษ์ตัวเดียวแล้วก็พอแล้วล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า ตายไปซะเจ้ายักษ์เวร นวดนวดนวดไปเรื่อยๆนวดนวด นวดเจ้ายักษ์นวดเจ้ายักษ์โฮโฮ นวดเจ้ายักษ์นวดเจ้ายักษ์ บล็อกหนึ่งอ่ะ หน้าที่ของเราไม่ใช่แค่นวดเจ้ายักษ์นวดเจ้ายักษ์ นวดเจ้ายักษ์ ฮ่าฮ่าฮ่า ขอตั้งใจเล่นแป๊บนึง ผมจะทำสิ่งที่คุณอยากดูให้ได้ ให้เป็นจริงให้ดู ปีก ผมจะนวดเจ้ายักษ์ให้เป็นขนมเลย นวดเจ้ายักษ์ให้เป็นขนม เมื่อกี้เล่นพลาดช่างเถอะ นวดมัน นวดเจ้ายักษ์ให้สิ้นซาก ให้มันรู้สึกว่ามันไม่อยากอยู่จงโลกใบนี้อีกต่อไปแล้ว โอ้โห อือหือ ผมจะทำสิ่งที่คุณอยากดูให้ได้ มันคือการระเบิดทั้งสนามยังไงล่ะ ฮ่าฮ่า รับด้วยพลังชีวิต เข้ามาเลยเจ้ายักษ์เวร
Reshuffle.
โอ้โห มันคืออะไรนะ เมื่อกี้ไม่รู้เลย กดผิด โทษที กดผิด
Great.
ไม่ ไม่นะ นิ้วของฉัน นิ้วของฉันมันก็ไปโดนน่ะ โอเค โอเค ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน